สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ช่องฟิสิกส์ครูวิทยานะครับ วันนี้ก็กลับมาบ้านนะครับ มาหาคุณแม่นะครับ ก็เป็นบ้านเหน่งเมเดย์ด้วยนะครับ วันนี้มาเจอคุณแม่นะครับ ถึงแม้ว่ามาเจอแม่ตัวเองก็ตามมาตรการโควิดนะครับ ก็ใส่หน้ากากไปตลอดนะครับ ก็คิดถึงอาหารฝีมือแม่นะครับ แม่ก็เป็นคนทำอาหารกินง่าย ๆนะครับ แต่ว่าปลอดสารพิษ <laughs> แม่จะทำกับข้าวอะไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวฝากไปดูกันนะครับ ฝากคลิปนี้ถึงเมเดย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ แม่ทำอะไรอยู่ครับ
ตำมะม่วง
ตำมะม่วงอ๋อทำง่าย ๆนะครับ วันนี้ก็มีครัวอยู่หน้าบ้านนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับความอร่อยนะครับ คือใส่อะไรบ้างครับแม่
ใส่น้ำตาล พอประมาณ
อ่ะใส่น้ำตาลพอประมาณ
น้ำตาลพอประมาณ ใส่ชูรสหน่อย
ใส่ผงชูรสหน่อยๆ อ่ะ
แล้วก็ ปลาร้า
ปลาร้า
ปลาแดกนั่นล่ะ
เดี๋ยว
ปลาแดก
แม่กินง่ายๆจังสิป่ะแม่
ง่ายๆกินแล้วรวยเพราะว่าประหยัด
<laughs>
ข้าวกับตำบักม่วง
ข้าวกับตำมะม่วง มีตำบักม่วงอย่างเดียวอ่ะแม่
ตำบักม่วงหมูไข่ปลา
แสดงว่าเป็นตำมะม่วงสูตรเศรษฐี <laughs> นี่ น่าเสียดายเหน่งเมเดย์ไม่ได้มากินนะครับ ปกติให้เหน่งกินบ่อยๆ นะครับ ฝากอะไรถึงเหน่งเมเดย์ไหมครับ ไม่ได้ฝากอะไร
หยังดอก
คือทอดที่เรา
เก่า อยู่ดีสบาย
ก็ อันนี้ซอยหอมใส่มาแม่
ซอยหอมใส่ ตำแบบโบราณโบราณ
โบราณโบราณ
ตำใส่ปลาแดกตอน
ใส่ปลาแดกตอน วันนี้นะครับผมก็ แวะมาที่บ้าน แล้วก็มากินอาหารฝีมือแม่นะครับ แต่ที่ปกติก็อยู่บทนะครับ ก็แวะมาอำนาจนะ มาเยี่ยม แม่ก็ใส่หน้ากากป้องกันโควิดไว้ตลอดนะครับ แม่ก็เป็นคนทำนะครับ ผมก็นั่งรอกินอย่างเดียว <laughs> อ่ะไหนดูสิ ฝีมือ
ตำบักม่วง
นี่ก็ตำมะม่วงแบบบ้านๆนะครับมะม่วงก็เก็บจากหลังบ้านนะครับ
วัตถุดิบเจ้าของอยู่
ทุกอย่างก็ทำเองหมดเลยนะครับ มื้อนี้แทบไม่ได้เสียตังค์จักบาทแม่นบ่แม่
บ่เสียหยัง ปลาก็อยู่สานา
ปลาก็อยู่สระนา กินง่ายๆนะครับ ก็มาตักใส่จาน นะครับ โอ้โห อร่อยนะครับ กินแบบง่ายๆนะครับ
กินแบบประหยัด
ประหยัด
เศรษฐกิจบ่ดีบ่ต้องกินหลาย
<laughs> อ่ะแม่ นั่งกินใส่
นี่ละเดี๋ยวพ่อมา
นั่งอยู่ได้ป่ะ เอิ้นพ่อมา
เดี๋ยวพ่อมา
อืม เดี๋ยวให้แม่นำเสนอหน่อย อันนี้ก็คือ
อูไข่ปลา
อูไข่ปลา
อันนี้ตำบักม่วง
อูไข่ปลานี้ปลาซื้อมาแพงไหม
ปลามาเทน่า
ปลาเทนาโอ้อันนี้ก็ไม่ได้เสียเงินสักบาท
ปลา นี่แต่ไข่นี่
มีแต่ไข่อย่างดี
เออนี่ตำบักม่วง
ว่า เมนูมื้อนี้ ทำเองทุกอย่าง วัตถุดิบก็มาจากนา ว่าได้เสียตังค์จักบาท
ประหยัดประหยัด
แม่จะประหยัดไปถึงไหน
ประหยัดประหยัด
<laughs> นี่ครับก็เราอยู่ในเมืองนะ เราซื้อกินนี่ นะครับ
100 บาท
มื้อหนึ่งนี่ก็100นะครับ ตีว่า100นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่แบบนี้นะครับ อยู่กับแม่นี่ ไม่ได้เสียตังค์นะ นี่ก็กินได้3 คนนะครับ มะม่วงก็หลังบ้านนะครับ
มะม่วงกับหลังบ้านพริกก็ปลูกเอง
พริกก็ปลูกเองนะครับปลาก็มาจากนานะครับ จะมีแต่หอมแดงที่ซื้อเนาะแม่เนาะ
ซื้อเอา
ซื้อครั้งหนึ่ง20 บาทนี่ก็เป็นเดือนเลยมั้ง
กินเป็นเดือน
กินเป็นเดือนนะครับนะ ก็ข้าวเหนียวนี้ก็มาจากนาตัวเอง นะ
ไม่ได้ซื้อสักอย่าง
ปกติก็กินอย่างนี้เหรอครับแม่
กินอย่างนี้แหละ
วนไปเนาะ
วนไปแล้วก็ป่นปลาเดี๋ยวก็นึ่งปลากินแต่ปลา
วนไป ปลานะ จะเห็นว่าบนโต๊ะของเรานะครับ จะเห็นว่าบนโต๊ะของเรานี่ เมนูนี่ไม่มีพวกเนื้อเลยนะ เพราะว่าลดการกินเนื้อนะครับ กินเนื้อก็กินมากก็ไม่ดีต่อสุขภาพ
บ่ดีซุมื้อมันเนื้อมันเกิดโรค
แม่ก็จะเน้นพวกสมุนไพรถ้าเกิดว่า ไม่เป็น มะม่วงนี่ก็จะเป็นพวกมะเขือใช่ไหมแม่
มะเขือป่นมะเขือ
ป่นมะเขือ นะครับ
มะเขือใส่ปลาคือเก่า
ถ้าเกิดปลาก็จะเป็นพวกหมกบ้าง นะครับบางทีก็แกงแม่เห็นยังเนี่ย
แกง
เป็นหมก
ทอดแล้วก็มาผัดอีก
อ๋อเมนูอีกอย่างหนึ่งก็คือป่นปลานะครับป่นปลา
อาหารหลักคือป่นปลา
นะทั้งหมดนี้ก็คือเมนูเศรษฐีนะ <laughs> มันจะไม่เศรษฐีได้ไงครับมีเงินครับแต่ว่าไม่ได้ใช้นะ นี่ก็คือเมนูเศรษฐี
เพราะว่าบ่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็
สูตรประหยัด
เดี๋ยวผมก็จะกินแล้วนะแต่ว่าก็ เดี๋ยวผมไปเอาจานผมก่อนนะครับต้องแยกจานกันหน่อยนะแม่เนาะ แม่ ปั้นข้าวเหนียวให้หน่อย ปั้นสักก้อนหนึ่ง ผมก็จะกินด้วยนะคิดถึงอาหารฝีมือแม่นะ แม่ใส่ตรงนี้อันนี้เป็นจานค่อย เอาปั้นไหลกว่านี้นะแม่ แม่ <laughs> ปั้นเดียว เอาอีก เอาอีกสักหน่อยนะแม่ เอาครับครับ แล้วผมก็จะตักของผมนะทีนี้ เดี๋ยวต่างคนต่างกินแบบญี่ปุ่นนะครับ ก็ตักแบบนี้แล้วกันเนาะ ก็กินเท่านี้นะแม่เนาะ
ตักเอา
ผมก็จะตักกินแบบนี้แหละกินแบบโควิดนะเราห่างกันสักพัก เราไม่จ้ำด้วยกันนะแม่นะ
ใช่ไม่ยำแม่
กลัวโควิด
เดือนหนึ่งกับมาเทือหนึ่ง
ผมจะกินแบบนี้แหละ แล้วก็เอา ไปอยู่ข้าง
เดือนหนึ่งมาเทือหนึ่ง
กินเสร็จแล้วก็อยู่ห่างๆกันนะแม่เนาะพ่อเนาะ พ่อก็มานะครับ พ่อชอบกินอาหารแม่ทำให้ไหมครับ ชอบอยู่แล้ว
ชอบตำบักม่วง
ตำมะม่วง
อาหารหลักพิเศษของเราคือตำบักม่วง
เมนูพิเศษพ่อกินง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็พบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแวะมาบ้านเหน่งเมเดย์นะครับมากินอาหารฝีมือแม่นะครับ อันนี้ขาดปลาเผาไปนะครับ
ปลาเผาเบื่อแล้ว
ครับคลิปนี้ก็พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ปลาเผาเบื่อ
กินเสร็จก็มีของหวานนะครับ